ยายหม้องนี้หดอยู่บ่
เออโคตรเบิดนั่นล่ะ มื้อนี้บักหลาไปโรงเรียนอยู่บ่
ไปตั่วเนาะ มื้อนี้แฮ่งเปิดเทอมมื้อแรกอยู่
แล้วบักหลาได้อยู่มื้อไหร่ล่ะ
อยู่ ม.4 ส่ำนี้ก็จำบ่ได้ ยายเฒ่าแล้วเดะหนิ
โอ้ยยายก็เฒ่าแฮงแล้วเว้ยยายก็หลงหน้าหลงหลัง คันแล้วแล้วก็ไปแต่งตัวซะ นะตั้งใจเรียนเด้อ
ครับครับ ยายมาแล้วเด้อ
สอน อยู่บ่เฮ้ย สอน
โอ้มีหยัง มีหยังกับพ่ออยู่เว้ย
มึงสิไปเล่นเกมนำกูอยู่บ่ม่วนนะเว้ย
ไปก็ไป แต่กูเล่นบ่เป็นเดะ
บ่ต้องห่วงมึงบ่ต้องห่วงเดี๋ยวกูสอนให้
โอเคโอเค ไปก็ไป ยาย ไปนี่เด้อคราวหนึ่ง ยายขอเงินแหน่
ตั้งใจเรียนเด้อ
โอ้ย ได้น้อยแท้ก็บ่พอค่าเฮ็ดงานแหล้ว
ไปเอาจักบาท
อีกจัก60 บาทได้อยู่บ่
ไปเฮ็ดให้มันแล้วซะอย่ามัวแต่ไปเล่นหลาย
เอาแม่เอาแม่
น้องครับเวลาหมดแล้วต่อไหมครับ
เฮ้ยยืมเงินแน่
แต่มึงต้องมาคืนกูด้วยเว้ย
เออเออ
หน้าคอร์ด หน้าคอร์ดไม่ได้เนี่ย
น้องๆหมดเวลาแล้ว ต่อเวลาไหมครับ
เฮ้ยยืมเงินแน่
โอ้ยกูเบิดแล้ว
เบิ่แล้ว
เออ
บ่ต่อหรอกครับ เฮ้ยกูเมื่อกันเด้อเว้ย
เออ
เอ๊ะสอน ไปไหนมา ครูตรวจรายงานแล้วนะ แต่ทำไมไม่เห็นรายงานของเธอล่ะ
เออ เออ คือว่า
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครูให้โอกาสเธออีก1 วัน ทำให้มันเสร็จแล้วมาส่ง
ครับครับ ครับ
อย่าลืมล่ะ อย่าลืมมาส่ง
ครับ ยายหิวข้าว
เลิกเรียนแล้วบ่
เออ
เป็นหยังคือเลิกเร็วแท้
ครูบ่อยู่
แล้วส่งงานแล้วบ่ ฟ้าวส่งเด้อเดี๋ยวเขาสิบ่ได้เรียนเด้อ
เรียนบ่เรียนยากนำ
สอนเล่นเกมปะ
นาย นาย
โอ้
นาย อย่าไปเสียหญ้าสวนยางซอย
เออไปอยู่